สร้างบัตรคำแยกสีตัวอักษรและสระ สามารถคลิกทีละตัวแล้วเปลี่ยนสีได้เลยด้วย PowerPoint แบบนี้ ทำยังไงนั้นไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกุ้งมีวิธีทำบัตรคำแยกสีตัวอักษรและสระด้วย PowerPoint กันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม PowerPoint กระดาษเปล่ากันเลยนะคะ จากนั้นเราจะทำเป็นกระดาษ A4 นะคะ เพื่อสามารถนำไปปริ้นได้ค่ะ มาที่ Design ค่ะ มาเลือกที่ Slide and Size ค่ะ แล้วก็มาเลือกที่ Custom Slide Size นะคะ ตรงนี้เราก็เอาเป็นแนวตั้งนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น A4 ค่ะ แล้วก็กดโอเคได้เลย จากนั้นตรงนี้เราก็ลบทิ้งเลยนะคะ แล้วก็มาที่ Insert ค่ะ เราไปที่ Shape นะคะ เลือกเป็นสี่เหลี่ยมมุมมนค่ะ แล้วก็ลากเลยนะคะ กะประมาณเอานะคะ เมื่อได้ขนาดแล้วนะคะ เราก็มาลงสีด้านในนะคะ เป็นสีเหลืองเข้มค่ะ ส่วนสีเส้นนะคะ เราก็มาเลือกที่เส้นหนาที่สุดค่ะ ต่อไปเราจะทำชั้นที่2นะคะ ก็ไปที่ Insert เหมือนเดิมค่ะ เลือกตัวเดิมแล้วนะคะ สี่เหลี่ยมมุมมนค่ะ ตรงนี้เราให้เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็เป็นเส้นประแบบนี้ค่ะ จากนั้นไปเพิ่มขนาดเส้นประหน่อยนะคะ สักประมาณ2 ครึ่งก็ได้ค่ะ เราก็ทำการคลุมโดยการลากคลุมเลยนะคะ กด Ctrl C ค่ะ แล้วก็กด Ctrl V ค่ะ ก็จะได้มา2กรอบแล้วนะคะ เราก็ไปที่ Insert นะคะ ไปที่ Text Box ค่ะ คลิกที่ด้านข้างนะคะ เพื่อที่ถ้าเกิดคลิกด้านในเนี่ย มันก็จะเป็นกรอบด้านในแทนนะคะ เราจะสร้างใหม่นะคะ ไปที่ Text Box แล้วก็คลิกด้านล่างนะคะ ก็จะมีกรอบขึ้นมาแล้ว เราก็ลองพิมพ์เลยนะคะ คำแรกคำว่าเลี้ยงแล้วกันค่ะ จากนั้นทำการคลุมโดยการกด Ctrl A นะคะ แล้วก็เลือกฟอนต์ตัวหนังสือนะคะ คุณครูกุ้งเอาเป็นแบบธรรมดาแล้วกันค่ะ เป็นฟอนต์สารบัญ PSK ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ตัวหนังสือตรงนี้นะคะ สัก 250 แล้วก็กดตัวหนานะคะ เราลองไล่ไปดูซิว่าพอดีไหม ถ้าพอดีเราก็เอาตัวนี้เลย แล้วก็ทำอีกอันนึงนะคะ โดยการ Copy เลยค่ะ คลิกที่กรอบมันก่อนนะคะ แล้วก็กด Ctrl C แล้วก็กด Ctrl V ค่ะ มาละค่ะที่2 อันที่สองอาจจะเป็นคำว่า เลื่อยก็ได้ค่ะ ลืมบอกไปค่ะ การทำให้แยกตัวอักษรนะคะ ต้องมีกรอบทั้งหมด2กรอบขึ้นไปนะคะ ถึงจะสามารถแยกตัวอักษรได้ ถ้าเกิดสมมุติว่ามีกรอบเดียวเราต้องทำการ Copy แล้วก็วางอีก1กรอบนะคะ เพื่อให้มันมี2กรอบนะคะ ตอนนี้คุณครูกุ้งก็ทำทั้งหมด2กรอบแล้วนะคะ เราก็ทำการแยกส่วนย่อยได้เลยนะคะ โดยการกดชิปค้างไว้ค่ะ มาที่ตัวคำว่าเลี้ยงนะคะ แล้วก็คลิกที่คำว่าเลื่อย1ครั้งค่ะ ก็จะคุมทั้งหมด2กรอบแล้วนะคะ จากนั้นให้มาที่ Shape Format นะคะ หรือว่ารูปแบบค่ะ แล้วก็มาที่ Merge Shape นะคะ หรือคำว่าผสานรูปร่างนะคะ เลือกที่ Fragment นะคะ หรือว่าส่วนย่อยค่ะ เห็นไหมคะ พอเราเลือกตรงนี้แล้วนะคะ เขาก็จะแยกย่อยมาให้ของเขานะคะ แต่ตรงนี้เราจะต้องทำการลบตรงกลางตรงนี้ออกนะคะ เพราะว่าเขาคลุมมาให้หมดเลย เราจะต้องทำการลบให้หมดเลยนะคะ กดชิปค้างไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็ค่อยกด delete ทีเดียว แบบนี้ค่ะ กดคลิกและกดชิปค้างไว้นะคะ แล้วก็กดปุ่ม delete ทีเดียวค่ะ เมื่อเราแยกส่วนย่อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็สามารถใส่สีตัวอักษรได้เลยค่ะ คุณครูกุ้งจะเอาเป็นสระเอียนะคะ เราก็ทำการกดชิปค้างไว้ แล้วกดสระเอ สระอี แล้วก็ยอยักษ์นะคะ เราจะทำทั้งสองอันเลยเพื่อความรวดเร็ว แล้วก็มาที่เปลี่ยนสีเชฟตรงนี้นะคะ Shape Fill เอาเป็นสีแดงค่ะ เขาก็จะเปลี่ยนสีแดงมาให้แล้วแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เปลี่ยนตัวสะกดตรงนี้เป็นสีน้ำเงินละกันค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนสีวรรณยุกต์นะคะ ให้เป็นสีเขียวละกันค่ะ ก็สามารถนำบัตรคำนี้นะคะ ไปให้เด็กๆได้อ่านกันได้แล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการสร้างบัตรคำแยกสีตัวอักษรและสระด้วยโปรแกรม PowerPoint ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ สามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ